แม่เอวเท่าไหร่
ค่ะ
แม่เอวเท่าไหร่
วัดให้หน่อยได้ไหมตอนนี้ไม่ได้วัดเลยอะแต่หลวมมาก
ปาก 22
20
ไม่หรอก23มั้ง23 24นี่แหละ
สุดๆมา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 
โอเคนะ
ค่ะ
อย่า
อย่าโหดร้ายกับเป้ยนะคะ
อ่า
ไม่รู้
หวานมาก
เหมือนที่เป้ยรู้เลย
ว่า
เดี๋ยวตกใจ
เออ
อ่ะพี่อ่านไปค่ะ
มา วันนี้พี่เป้ยมาร่วม
จ๋า
เปิดตัว
ร่วมงานค่ะ
เปิดตัวของ
ใช่ค่ะก็เป็นแบรนด์ปนันชิตานะคะที่เป้ยร่วมทำด้วยนะคะเป็นกาแฟเฮชัวคอฟฟี่นะคะ
ค่ะ ว้าว
ก็เป็นกาแฟที่เป้ย test แล้วแหละว่าได้ผลจริงสำหรับเป้ยและเป้ยก็อยากให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟที่ เขาเรียกว่าเป็นกาแฟสุขภาพแล้วก็ช่วยในการดูแลเรื่องหุ่นด้วยคือเป้ยเนี่ยผ่านสมรภูมิการลดความอ้วนเนี่ยมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอไปลองกาแฟแล้วไปรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ผลดีจังเลย
เออ
ก็เลยคุยกับคุณหน่อยว่าอยากออกแล้วล่ะ product นี้ต้องออกแล้วล่ะ
กินแล้ว
เออ
ทุกคนจะได้หุ่นดี
เออ
กินแล้วจะสะพรั่งแบบเราเลยแม่
ทุกคนจะมี LS เลย
คือพี่เป้ยเองไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์นะคือร่วมทำด้วยเลย
โอ้ไม่เอาพรีเซนเตอร์เลยค่ะเป้ยขอร่วมทำด้วยเลยเพราะเรารู้ว่า
อ๋อ
product เราดี
ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้
กว่าจะออกมาเป็นตัวนี้
เอาจริงๆใช้ประมาณ3 เดือนเต็มๆแต่ก่อนหน้านี้มีอยู่แต่เริ่มตกผลิตอะคือ3
อืม
เดือน
โอ้
คิดว่าตัวนี้น่าจะได้ผลแล้วก็ test มาเรื่อยๆ test มาเรื่อยๆจนมีคำถามกับคุณหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเกิดเรากินวันละ2 ซองจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ลองไปแล้ว
ก็ลองไปแล้วก็ไม่ถึง2 อาทิตย์ก็ลดลงมา2 โลครึ่งอะ
โอ้
จะลดไวจนแบบว่าเสื้อผ้าใส่เปลี่ยน
ตอนนี้เหรอแม่
ใช่ก็เลยบอกเฮ้ยมันไม่ได้ละขอเป็นซองหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมัน
มันจะบางกว่านี้
เอา
จะ
เดี๋ยวจะเร็วพี่ถู
ลงเร็วเกินไป
จะเร็วกว่านี้เออเออ
พี่ตา เอออ่ะ
ให้พี่เป้ยฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
พี่เป้ยฝากผลิตภัณฑ์
ฝากนิดนึงค่ะ
ยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของเป้ยด้วยค่ะเอชัวกาแฟนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดหุ่นแล้วก็ลดยากลองมาแล้วทุกวิธีนะคะลองกาแฟเอชัวค่ะเป้ยการันตีว่าได้ผลดีแน่นอน
ไปหุ่น
อ่า
อ่า ซึ่งวันนี้สวดทรงองค์เอวแม่ก็คือแบบ
สิ่งสับเวอร์
เอสฉ่ำมาก
ก็หลวมไปหมด ต้องแบบก็คอยดึงหลุดหลวมหมดแล้ว
อืมอันนี้คือที่สุดของชีวิตในตอนนี้เลยหรือเปล่า
จริงๆมันมีช่วงสมัยสาวๆอะ
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดเราจะแบบตอนมีคนจะง่ายอันนั้นผอมสุดละ
อ่า
แต่เราก็แม่ลูกสองแล้วเนาะ
อืม
และอายุปูนนี้แล้วเนาะระบบการย่อยก็คงไม่เหมือนเดิมแต่ได้ขนาดนี้เป้ยกำลังโอเคถ้าเกิดผอมมากกว่านี้เป้ยก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่เป้ยเพราะเป้ยมีความรู้สึกว่าตัวเองมันต้องอิ่มๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่า
เราสุด
ผอม
limit แค่นี้ไหมหรือว่า
หรืออยาก
ก็อาจจะแล้วแต่งานถ้าบางงานอยากแบบให้ลงอีกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอีกสักโลนึง2
หรือไม่ อ่า
โลก็ได้
เออ
คือมันได้กว่านี้อีกเหรอพี่เป้ย
แต่จริงๆเราชอบประมาณนี้
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
มันได้กว่านี้อีกเหรอ
มันได้กว่านี้อีกไหม
แม่
คะ
มันสามารถลดได้กว่านี้อีกเหรอ
ใจเราเออ
เอาถ้าเกิด2 ซองไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือซองเดียว
เอออันนี้ซองเดียว
ไม่ไหวพอตอนนั้นเฮ้ยมันลงขนาดนี้เลยเหรอก็เลยแบบซองหนึ่งละกัน
เออ เออ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แม่ขอแยกถามนิดนึง
ตอนนี้ก็ประมาณ
โอ้โห
48 แต่จริงๆอะลักษณะคือเป้ยถ้าที่ผ่านมาพี่ๆเห็นนะจะอยู่ที่50 เป้ยจะคงไว้ที่
ค่ะ อืม
คือหน้าก็จะดูอิ่มไม่ดูแก่เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ดูแบบพอผอมแล้วก็ดูแก่สำหรับเป้ยอะนะเป้ยก็แบบพยายาม maintain ให้ได้ดีที่สุด
แม่แต่แม่รีดขนาดนี้มีคนทักแบบมีมาแบบหุ้ยผอมไปเปล่าอะไรเงี้ย
แบบมันผิดหูผิดตาเร็วอะไร
เออมันผิดหูผิดตาเร็ว
มีลูกทักบ้างแต่เราก็จะพอรู้ตัวแหละว่าเราพยายามแบบไม่ให้มันแบบ เกินไปให้พอดีพอดี
โอเวอร์ เออแสดงว่าเราทุกขณะที่ลดเรารู้ตัว
รู้ตัวชั่งน้ำหนักทุกวัน
อ๋อ
ทุกวัน
ชั่งเช้าและก็ก่อนนอน
เออ
เพื่อให้รู้เพราะว่าเช้าเรายังไม่ได้กินอะไรไง
อ่า
เราก็จะรู้น้ำหนักของเราพอกินมาแล้วเป็นยังไงวันที่ไม่ได้ถ่ายน้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปชั่งหมด
เออ
พี่เป้ยกลัวไหมฮะว่าแบบพออย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบข้างแบบข้างผอม
เป็นคลั่งเออ
โอ้ไปไม่มีทางข้างผอมเพราะอย่างที่บอกไปเป้ยจะแบบพยายามแบบ พอไปรู้ตัวว่าผอมปุ๊บเป้ยก็จะแบบ
เบรก
อ๋อ
เหมือนไม่ให้มันลงไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกคือด้วยลักษณะรูปร่างหน้าตาของเราผอมเกินไปก็จะดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือ panic เรื่องกินอะไรอย่างงี้มาบางทีแบบว่ากินไปแล้วแบบอุ้ยฉันกินเยอะไปหรือเปล่า
อ๋อไม่มี panic เลย
เออ
อ๋อ
เราจะมีความรู้สึกว่าเราอิ่มไปโดยปริยาย
อ่า
จากที่เป็นคนขี้ตะกะมาก
แต่ไม่ถึงขั้
กินได้ตลอดเวลา
ใช่
นนับแคลว่านั่นนู่นนี่ใช่ไหม
ฉันจะกินได้เท่านี้เท่านี้
อ๋อเป้ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเป้ยมีความสุขกับการกินนะเอาจริงๆเพียงแต่ว่าพอถึงในช่วงเวลาที่เราต้องดูแลตัวเองเพราะเนื่องจากมันมีงานเข้ามาเราก็จะแบบอาจจะต้องลดบ้างเพราะตามใจปากตลอดก็ไม่ได้เพราะด้วยอายุอานามด้วย
ลูก ลูกเราทักว่าอะไรนะ
ทำไมแม่ขาเล็กลง
อ๋อ เออ
ทำไมแม่ขาเล็กลงทำไมแม่ดูมีโค้งมี shape เขางงเอ้ยทำไมชุดนี้แม่ใส่ดูมี
ค่ะ
shape เขาไม่รู้หรอกว่าน้ำหนักเราลง
อ๋อ อ่า
เหมือน
แต่เขาว่าเอ้ยทำไมดูเอวแบบอะไรเงี้ยพี่โปรดเป็นคนทัก
เออ
เหมือนที่พี่เป้ยเคยบอกว่าน้องโปรดคือเขาจะแบบห่วงแม่มาก
ใช่เขาจะดูตลอด
มาถึงเรื่องสรีระเรื่องการแต่งตัวตลอดเลย
เขาจะสังเกตตลอดเวลาแบบเป้ยทำอะไรหรือแต่งตัวอะไรยังไงเขาจะชอบเป้ยแต่งตัวแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างงี้
ต้องเรียบร้อยแล้วอยู่ตอนนั้นลูก
ไม่เขาไม่ใช่แบบต้องเรียบร้อยหรอก คือพอใส่ขาสั้นแล้วขาใหญ่ไงนางก็จะทักมัน
อ๋อ เอา
ดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงชอบแม่ใส่ขายาวมากกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อ่ะพี่เป้ยแต่ว่า
เบาระยะ
นะ
เออ
พี่เป้ย
จะบอกว่าขาแม่กับขาหนูต่างกันเลย
ช่วงนี้ชาวเน็ตก็จะแบบว่าโฟกัสเรื่องความอ้วนความผอมของดาราเยอะก็จะมีแบบคนมาวิจารณ์เยอะอะไรเงี้ยพี่เป้ยกลัวไหม
เออ คนเออเราโดนบ้างไหม
เอาจริงไม่ต้องไปซีเรียสเลยอ้วนก็โดนคนทัก
อ่ะ
ผอมก็โดนคนว่า
เออ
ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขดีที่สุด เอาที่แบบตัวเองสุขภาพแข็งแรงแล้วตัวเองมีความสุขจะอ้วนจะผอมไม่เป็นไรค่ะแคร์ที่ตัวเองมากกว่าดีกว่า
พี่เป้ยผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมฮะว่าเดี๋ยวคนทักอ้วนบ้าง
ผ่าน สมอรภูมิมาทุก
เออ
ผอมบ้างอะไรเงี้ย
เป้ยก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะ
เออ
เราก็มีความรู้สึกว่าอะไรที่เรา happy เรามีความสุข มันแล้วเราแข็งแรงอ่ะ มันโอเคที่สุดแล้วเพราะคนข้างนอกเขาไม่มานั่งรู้กับเราหรอกเขาก็แค่เห็นว่าแล้วเขาก็ทักไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องแคร์ค่ะ
แสดงว่าคอมเมนต์ทำอะไรพี่เป้ยไม่ได้เลย
ก็อาจจะมีทำได้
โอ้ย
แต่เราก็เลือกที่จะเสพอะไร
อ่าอ่าอ่า เออ
เดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่ง
ทำไมคะเขาเรื่องดราม่าแล้วหรอ
ไม่
ไม่มีดราม่า
ดราม่าแม่ไม่มีดราม่า
เป็นเด็กดีมาก
ค่ะเรื่องค่ะเรื่องคุณสามีให้กำลังใจสามีแบบอาจจะสอบตกในรอบนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
อ๋อคุณสามี ก็เขาก็ happy นะเขาก็มีความสุขเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็เขาใฝ่ฝันมาไว้อะไรอย่างเงี้ยพี่เราก็เป็นภรรยาที่คอย
ค่ะ
support เขาเนาะ ถ้าเกิดเขาเลือกที่แบบเขาอยากจะเข้ามา ทำงานทางด้านนี้แล้วเราในฐานะภรรยาแล้วก็สนับสนุนบางทีมันอาจจะคิดเห็นอะไรไม่ตรงกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาในสิทธิ์ของเขาที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาอยากจะเล่นอย่างนี้เขาอยากจะทำงานในทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนก็ชื่นชมพี่เป้ยว่าแบบว่าโอ้เคียงข้างสามี
support เคียงข้างตลอด
ตัวสุดตัวเลย
ไปมองว่าในฐานะคู่ชีวิตอะ ถ้าเรา support อะไรได้อะเราก็ควรจะ support นะ
เขา
ก็ทำให้ดีที่สุด
เออเขา
ไม่ว่าจะใครก็ตามคนที่อยู่รอบตัวเราอะหมายถึงคนที่เรารักอะถ้าเราช่วยอะไรได้อะเราก็เต็มที่อยู่แล้ว
เออ
กับ กำลังใจตอนช่วงนั้น
จริงๆเรื่องกำลังใจเขารู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเพราะว่าการที่เราแบบ ไปกับเขาในทุกๆพื้นที่อะบางทีเราไม่ได้ลงไอจีอะเนาะ
ค่ะ
ไปตามหมู่บ้านอะไรต่างๆอะเราก็ไปมาหมด
ค่ะ
อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาช่วยเหลือเขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เขาน่าจะเห็นมากกว่า ดีคงดีกว่ามากกว่าคำพูดอะค่ะ
การกระทำมันชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่สำหรับเราเราก็สนับสนุนอะไรได้เราก็เต็มที่ตลอดเวลา
เห็นในเรื่องของคอมเมนต์พี่เป้ยก็ออกมาแสดงแบบ
บาง
ความชัดเจนสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจ
คนก็มาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์ได้เลยเพราะว่าเป้ยเปิดเป็น public
อ่า
ถ้าเกิดเป้ยไม่อยากฟังคอมเมนต์อะเป้ยปิดเป็น private แล้วแต่เป้ยรับฟังเป้ยยินดีมากๆที่คนจะเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปิด
เราก็จะได้รู้บ้างเนาะอะไรที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะมีบ้างบางคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงแต่เราเข้าใจว่า เขารู้สึกยังไงเราเข้าใจทุกอย่าง
ค่ะ นะ
โอเค
นะโอเคค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
วันนี้พี่ๆน่ารัก
ะ
เป้ย
กับเป้ยจัง
เอาเห็นว่าเห็นไหม เห็นไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
วันนี้ให้เกียรติชุดไงแม่ก็
ให้เกียรติ
คุณแม่
เบาๆ
ชุดเป้ยด้วยน้องขอบคุณ
สวยไงเออ
อ่ะแม่อินเสิร์ตวิดีโอนิดนึงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ